จะมาประกอบตัว a สิบสี่ นะครับ วิธีการประกอบก็ประกอบม้วนรับก่อน ก็ใส่เฟืองเข้ามาตรงแกนกระดาษนะครับ แล้วก็ตัวนี้เข้าไปหนึ่งตัว ดึงฝั่งด้านนี้ออก แล้วก็ใส่แหวน แล้วก็ใส่ตัวล็อก โดยหันด้านนี้ออกนะครับ ด้านกลมๆ หลังจากนั้นเรามาประกอบม้วนฟิล์มนะครับ ก็ ประกอบแบบนี้ แล้วก็ใส่ด้านนี้เข้าไปให้สุดทั้งสองด้านนะ แล้วก็เอาแหวนออกมาหนึ่งอัน โดยที่ข้างในจะเป็นแหวน สปริงแหวนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้ามา หลังจากนั้นดันเข้ามานิดนึง แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ปลายม้วนฟิล์มเนี่ย เวลาเราใส่อะ ปลายม้วนจะต้องวนออกทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมใต้เหล็กขึ้นมาบนเหล็กเล็กนะฮะ เพราะตัวนี้จะมีตัวระบบทำให้หน้าฟิล์มตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจากนั้นอ้อมขึ้นมาทางด้านนี้แล้วก็แปะสกอตเทป หลังจากแปะเสร็จแล้วเราก็เอาฟิล์มใส่เข้าไปตรงช่องของเซ็นเซอร์ที่มีไฟอยู่ หลังจากนั้นวิธีเราใช้งานนะครับ ก็กดที่ปุ่ม power หนึ่งครั้ง แล้วก็กดทำให้ฟิล์มเขาตึงนิดนึง กดปุ่มนี้เขาจะทำการหมุนมอเตอร์ทำให้หน้าฟิล์มเขาตึงขึ้น นะครับ แล้วก็มาตั้งฟังก์ชันกัน พี หนึ่ง เป็นการตั้งอุณหภูมิ อุณหภูมิในการหลอม พี พี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ เราก็จะปรับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี สอง ก็เป็นตัวเปิดปิดตัวนับแก้วนะครับ พี สาม จะเป็นตัวหน่วงเวลาในการกดแช่แก้ว ซึ่งขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ส่วน พี สี่ ก็จะเป็นความเร็วในการที่วิ่งเข้าออก ของตัวฐานตัวนี้ อย่างเช่นใส่แก้วลงไปกี่วินาทีถึงจะวิ่งเข้า นะครับ ส่วนฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจะมีอยู่ทั้งหมดสองอย่าง นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งเนี่ย ตัวลานม้วนฟิล์มไปข้างหน้า กับตัวนี้เป็นตัวล้างแก้วนะฮะ แล้วก็ตัวรุ่นใหม่เนี่ยของ a สิบสี่ เนี่ยที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ย ช่วงบอร์ดกับช่วงฮีตเตอร์จะห่างกันเพิ่มขึ้น ทำให้ใช้การใช้งานต่อเนื่องยาวนานขึ้น แล้วก็เพิ่มช่วงชักของตัวใบมีด ตัวนี้เราจะทำสูงขึ้นทำให้ใบมีดอ่ะเวลาปั๊มเนี่ย ตัดฟิล์มขาดแล้วจะหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกคราบน้ำหวานติดใบมีด ทำให้แบบการใช้งานของเราเนี่ยยาวนานเพิ่มขึ้น นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารออุณหภูมิถึงสักครู่หนึ่งนะครับ
กดเลยไหม
เราก็จะเตรียมของ อ่าส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้ตัว a สิบสี่ นะครับ ตัว auto นะฮะ ถ้าเราจะใช้งานเป็นระบบ Full Auto ให้เรากด auto หนึ่งครั้ง ไฟจะไปขึ้นรูปเฟือง แต่ทีเนี้ยเราจะใช้งานได้ต่อเมื่อไฟดวงกลางตัวนี้หายไป ตัวรุ่นใหม่เนี่ยความร้อนจะขึ้นได้เร็วกว่ารุ่นเดิมนะครับ การรอเนี่ยก็จะช้าลงเนาะ อ่า พอไฟหายเสร็จทีเนี้ยเราก็จะวางแก้วเข้าไป แต่ถ้าเราต้องการใช้เป็นในระบบ manual ให้กด auto อีกหนึ่งครั้ง นะครับ กด manual ไฟจะขึ้นรูปมือ หลังจากนั้นเราวางแก้วเข้าไป ทีนี้จะมันยังไม่วิ่งเข้าเราต้องกดที่ manual อีกทีหนึ่ง ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ